อยู่ปะเนี่ย
น่าจะอยู่มั้ง รถอยู่งี้ก็อยู่แกไปอยู่โน่นไม่ได้หรอก ก็ต้องมาปีกวิเวกอยู่อย่างนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
อยู่ได้ปลูกจน เยอะแยะไม่รู้ว่าได้ผลได้อะไรไหม ดูดินี่
ฮะ เป้าลูกใหญ่ๆนั้นเลย
ไม่ได้ทำเพื่อ ค้าขาย แต่ทำเพื่อกิน สงสัยยังไม่ได้เข้ามามั้ง5 ทุ่มเที่ยงคืน
ยากนะเนี่ย
อ๋อดังมาจากบ้านอื่นไม่ได้ดังบ้านนี้ อ้าวว่าไงตัดสินใจยัง ตัดสินใจยังอ่ะ
ก็ตัดสินใจแล้วแหละ
ตัดสินใจแล้วก็ให้ลูกเขาจัดการให้ ก็เตรียมตัวเตรียมชุด ขาวไปชุดหนึ่งก็พอแล้ว หรือจะเดินทางไปดูเองรู้จักก็เปล่าวัดอะไร โคกอะไรนะ โคกสะเบงอ่ะ
หกสแบง
แล้วโคกสะแบงอ่ะรู้จักก็ป่ะ วัฒนานครไปดูก่อนก็ได้ไปเที่ยวดูวัด
วัดโคก
ก็ไปรถเมล์ หรือจะให้ใครไปส่งก็ตามใจไปดูก่อน แต่ให้ลูกเขาจัดการให้มันโทรศัพท์ไป ไอ้ปิ๋วมันกลับมายังอ่ะ
เพิ่งไปเมื่อกี้เห็นว่า
ไปไหนไปโรงเรียนอีกอ่ะ
ไปทำอะไร ขันห้าขันอะไร จัดไปตองเนี่ย
ไปบวชสัก15 วันก็ดีแล้วจะได้
เออ
ซึมซับในพระธรรม
ก็ไปชาร์จไฟอ่ะ
จะได้เริ่มต้นใหม่ ชีวิตมันจะได้เปลี่ยนแปลงซะมั่ง15 วันเนี่ยแป๊บเดียวแหละถ้าติดใจนี่จะอยู่วัดนี้เลยก็ได้ถ้าไม่อยู่วัดนี้ไปอยู่ก็เพื่อนก็ได้ที่พระอาจารย์สมบูรณ์นะ พอพี่ไปถึงก็ไปคุยกับเขาบอกว่าเป็นพี่ของผอ.ประเศียรหรือว่าประเศียรเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะโทรไปคุยกับเขา เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน
วัดโคกสะแบง โคกสะแบงก็ไอ้วัดไอ้อะไร
วัดป่าก็เป็นวัดป่าที่ตำอะไรนั่นน่ะไปดูตามนั้นในข้อมูลอยู่ตามนั้นก็มีหมายเลขโทรศัพท์ แต่วิธีพูดเนี่ย ให้ลูกสองคนเนี่ยเขาพูดให้เรา เขาจะได้เข้าใจ ถามเขาว่ารังเกียจคนกินเหล้าไหมเขาบอกไม่เป็นไรบางคนกินมากกว่านี้ยังได้เลย รังเกียจคนจนไหม เขาบอกไม่รังเกียจ เอาคนตั้งใจบวชพอเราตั้งใจบวชเราก็ตั้งใจ จะอุทิศส่วนกุศลถวายในหลวงก็จบเรื่องแล้ว ข้อสำคัญอยู่แค่นั้นแหละ เพราะตลอดระยะเวลาที่บวชเนี่ยเขาก็มาอบรมอะไรอะไร เราก็อ่านหนังสือเป็นเราจะได้เรียนรู้เรื่องตัวของตัวเราเอง เตรียมตัวตายได้แล้วขณะเนี้ยอย่างผมเนี่ยนะ ไปบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลจุฬาไปเรียบร้อยแล้ว ผมตายไม่ต้องมีใครมาจัดการให้แล้วยก ให้โรงพยาบาลทำ ใครจะมาว่าอะไรไม่สนใจทั้งสิ้นนะ พี่น้องไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรไม่ต้องมาติดเลย ว่าตายแล้วจะต้องสวดกี่วันคนโน้นคนนี้เป็นเจ้าภาพไม่มี แล้วเดี๋ยวจะเอาเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาล ปีเนี้ย จะตั้งใจบริจาคปีละหมื่นปีละหมื่นปีละหมื่น ให้ไว้เลย เพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราตายนี่ไม่ต้องมาให้พี่น้องไม่ต้องมาให้เพื่อนฝูงไม่ต้องมาให้ใครจัดการน่ะให้โรงพยาบาลเขาจัดการเลย นี่บอกให้ฟังแล้วก็เพิ่งจะบอกด้วยบอกพี่เสิร์ชด้วย ไม่ต้องมีใครมายุ่ง แล้วก็ผมจะบริจาคทั้งสองคนเนี่ยไปบริจาคร่างกายไว้ให้แล้ว แล้วจะเอาเงินไปให้ตั้งแต่ปีเนี้ย ปีละหมื่นปีละ20,000ปีละ20,000ปีละ 20,000
ก็ฉันไปบริจาคเขาไปด้วยกันที่จุฬาเขาไม่
เปล่าก็นี่
แต่เดี๋ยวนี้เขาที่นี่เขารับนะ
รับแต่ว่าพี่ต้องไปที่โน่น ที่ขอนแก่น
เขาตาย ไปที่ขอนแก่น
นะก็จะเอาไงก็เอาเรื่องของตัวเราถ้าจะทำก็ทำซะ ให้มันจบเรื่องนะของผมนี่สบายแล้ว ลูกนี่ไม่ต้องมายุ่งใครไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมามีอะไรอะไรทั้งสิ้นแล้วเราก็ไม่ได้เอาเปรียบเขาด้วย โรงพยาบาลไม่ได้เอาเปรียบนะ หนึ่ง เขาจะใช้ร่างกายเราเนี่ย เป็นครูบาอาจารย์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเผาไปเผารวมกับคนอื่น ไม่ต้องติดใจแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินไปแถมให้อีกปีละหมื่นปีละหมื่นจนกว่าจะถึงวันตาย เพราะนั้น ตั้งใจแล้วต้องทำให้ได้ แล้วก็อยู่ในวิสัยที่ทำได้ด้วย เพราะนั้นพี่เสริฐนี่ก็สมควรแล้ว ไม่ใช่สมควรตายนะ สมควรที่ไปศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วก็เรียนรู้เรื่องการเตรียมตัวตาย จะได้ไม่เป็นภาระคนอื่นเขา ก็คิดอย่างเงี้ยทุกวันนี้ไม่ต้องการเป็นภาระของคนอื่น ดูแลตัวเองดูแลอะไรต่ออะไรให้เรียบร้อยเลย ไม่ใช่จะเป็นภาระของคนอื่นอยู่ตลอดให้คนโน้นคนนี้เป็นห่วงอยู่ไม่ใช่ตัดสินใจได้เลยมันอยู่ที่ตัวเราแล้ว ถ้าเรายังไม่รู้เรื่อง คนยังติดยังห่วงอยู่ก็นั่น ยังถามว่าเอ๊ะทำไมเองไม่ไปบวชล่ะ แต่ทุกวันนี้มันก็เหมือนกับบวชอยู่แล้วแหละเป็นแต่เพียงเราไม่ได้ห่มผ้านั่นแหละ เราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไรใครเลย ไม่ได้เคยคิดชั่วคิดอะไรเลย ทุกอย่างทำไปด้วยความตั้งใจจริงๆเลย เพราะนั้นตัดสินใจได้เลยถ้าตัดสินใจก็บอกกับลูกซะสองคนเนี่ยให้มันโทรศัพท์ไป แต่ถ้าพี่เสิร์ชยัง ตัดใจไม่ได้กลัวจะเป็นอย่างนั้นงี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าไปได้นี่สบายรับรอง แล้วถ้าจะบวชต่อไปเลยเนี่ยก็ไม่รังเกียจจะไปอยู่ที่กับเพื่อนที่โน่นก็ได้ หรือจะอยู่วัดนี้ก็ได้ก็เป็นวัดป่าอยู่เราก็ ทำหน้าที่อย่างเดียวตั้งใจอะไร กวาดวัด กูจะกวาดอย่างเดียวกูจะกวาดให้เตียนอย่างเดียวกวาดมันทุกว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 ัน รับรองดัง ทำอะไรทำจริงเถอะ แต่ไม่ทำเพื่อหาผลประโยชน์นะทำเพื่อให้ ชีวิตนี้เราไม่ได้นั่นแล้วไปไหมเดี๋ยวเข้าไปในบ้านหน่อย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในบ้าน จะไปไหม เดี๋ยวเข้าไปในตลาดนะ เดี๋ยวจอดรถไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเข้าไปในตลาด เดี๋ยวแวะตะเชียนหน่อยก็จะกลับแล้ว